ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี คนไทยเราแต่ละคนรู้จักประโยชน์ส่วนรวมของชาติ รู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ผลการปฏิบัติของเรานั้นจึงเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถกำจัดและป้องกันภัยต่างๆมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ แม้จะมีศัตรูคิดร้ายบุกรุกคุกคามอย่างหนักหนาเพียงใด เราก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักว่าความสมัครสมานสามัคคีของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรักษาไว้ให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป หากเรามีความประมาท เราแตกสามัคคีกันเมื่อใด เราก็จะเป็นอันตรายย่อยยับลงเมื่อนั้น ไม่มีใครอื่นที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองลงพื้นที่ตำบลจำปาหร่อลุยน้ำมอบเครื่องอุปโภคและบริโภคช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย กองทุนยุติธรรมจังหวัดอ่างทองเข้าช่วยเหลือหนุ่มวัย 22 ปีหลังต้องโทษร่วมวางเพลิงไม่มีเงินประกันตัวจำต้องถูกขังนานกว่า 1 ปี 6 เดือน เกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระชังเดือดร้อนหนักเร่งเปลี่ยนกระชังตรวจสอบตะข่ายหลังทางอำเภอนำกระสอบทรายบรรจุเข้าช่วยเพิ่มเติมกอกทรายเพิ่ม ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวภาคค่ำท้องถิ่น ACTV News อ่างทอง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมเฉลิมศักดิ์ คุณคองมาติดตามมาที่ข่าวแรกกันครับผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองลงพื้นที่ตำบลจำปาหล่อลุยน้ำมอบเครื่องอุปโภคและบริโภคและมอบของให้ผู้ป่วยติดเตียงและชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย ที่หมู่ที่ 1 ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยนางทักษณิพรปุตระเสรณีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองนายรัฐศิริชลังศรีปลัดจังหวัดอ่างทองนายศักดาบรรดาศักดิ์นายอำเภอเมืองอ่างทองเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาหล่อลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยจำนวน 38 ราย สำหรับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้มีสาเหตุจากน้ำเอ่อล้นตลิ่งเนื่องจากที่พักอาศัยของชาวบ้านอยู่นอกแนวกั้นน้ำเมื่อระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามีปริมาณมากจึงทำให้ประชาชนที่อาศัยในบริเวณดังกล่าวได้รับความเดือดร้อนซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมคณะจึงได้นำเครื่องอุปโภคและบริโภคของเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำตำบลเข้าให้การช่วยเหลือ นอกจากนี้ยังได้เข้าช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านถูกน้ำท่วมได้แก่บ้านของนางประยูนแหนบทองอายุ 74 ปีและนายคำนึงแหนบทองอายุ 79 ปีซึ่งอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 47 หมู่ที่ 1 ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองโดยตัวบ้านเป็นบ้านไม้2ชั้นมีสภาพผุพังและทั้งสองรายยังมีโรคประจำตัวไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ซึ่งเบื้องต้นผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองได้นำเครื่องอุปโภคและบริโภคไปมอบให้และประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำบลเพื่อหาทางช่วยเหลือและรักษาต่อไปเพื่อให้ทั้งสองรายได้รับการดูแลและรักษาที่ถูกต้อง กองทุนยุติธรรมจังหวัดอ่างทองเข้าช่วยเหลือหนุ่มวัย 22 ปีหลังต้องโทษร่วมวางเพลิงไม่มีเงินประกันตัวจำต้องถูกขังนานกว่า 1 ปี 6 เดือน ที่สำนักงานกองทุนยุติธรรมจังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนางดวงพรนิยพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอ่างทองคณะกรรมการกองทุนยุติธรรมจังหวัดอ่างทองได้พูดคุยกับนางสริญญาอายุ 57 ปีอยู่บ้านเลขที่ 108 หมู่ที่ 3 ตำบลชวัยอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองหลังบุตรชายของตนคือนายพิทยาต้องโทษร่วมกับพวกในคดีร่วมกันวางเพลิงหลังฉลองวันเกิดกับเพื่อนและนั่งรถไปซื้อของกับพวกแต่เพื่อนกลับไปก่อเหตุทำให้ถูกขังนานกว่า 1 ปี 6 เดือนเพราะไม่มีหลักทรัพย์ประกันตัวซึ่งเบื้องต้นนางดวงพรนิยพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอ่างทองคณะกรรมการกองทุนยุติธรรมจังหวัดอ่างทองได้ร่วมกับคณะกรรมการกองทุนยุติธรรมเพื่อพิจารณาในคดีดังกล่าวหลังศาลชั้นต้นได้ยกฟ้องจึงได้ยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยในคดีก่อให้เกิดเพลิงไหม้ดังกล่าวซึ่งใช้หลักทรัพย์เป็นเงิน 500,000 บาทซึ่งเป็นเงินของกองทุนยุติธรรมจังหวัดอ่างทองยื่นประกันตัวออกมา ทางด้านมารดาของนายพิทยากล่าวขอบคุณด้วยน้ำตาหลังเห็นใบหน้าลูกชายและสวมกอดด้วยความดีใจพร้อมสอนลูกถึงการคบเพื่อนและการอยู่ร่วมกันในสังคมส่วนนายพิทยาได้กล่าวว่าถือเป็นเหตุการณ์ที่เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของชีวิตตนเองนับจากนี้ตนจะทำงานเพื่อหาเลี้ยงมารดาต่อไป เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังเดือดร้อนหนักเร่งเปลี่ยนกระชังตรวจสอบตาข่ายทางอำเภอนำกระสอบทรายบรรจุเข้าเพิ่มเติมเพื่อกรอกทรายเพิ่ม ที่ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 7-8 เซนติเมตรเกษตรกรที่เลี้ยงปลากระชังเดือดร้อนหนักเนื่องจากกระแสน้ำไหลเชี่ยวกราดและไหลแรงทำให้ต้องแบ่งปลาในกระชังเพื่อลดความหนาแน่นเพราะแรงน้ำทำให้ตาข่ายตีกระแทกกับตัวปลาเป็นแผลและติดเชื้อทยอยกระตายเป็นจำนวนมากและเร่งตรวจสอบตาข่ายและพบว่ามีชำรุดฉีกขาดด้วยแรงดันของน้ำทำให้ปลาหลุดไปกับน้ำทางด้านอำเภอป่าโมกและอบต.ได้นำกระสอบบรรจุทรายเพิ่มเพื่อเร่งนำมากอกทรายเตรียมความพร้อมเสริมแนวขั้นดินที่อาจพังและทำให้น้ำล้นทะลักเข้าท่วมส่วนสถานการณ์น้ำฝนยังคงตกชุกทุกวันส่วนระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่สถานีชลมาศ C7A หน้าศาลกลางจังหวัดอ่างทองล่าสุดเมื่อเวลา 10 นาฬิกาน้ำไหลผ่าน 1,818 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำอยู่ที่ 7.08 เมตรจากระดับตลิ่ง 9.32 เมตร ชีวิตยามค่ำคืนคนงานลงอิฐผงเพงหลังน้ำท่วมควรที่พักอาศัยน้ำท่วมย้ายมาอยู่ที่เต็นท์ตอนกลางคืนระแวงรถชนและยุงที่ชุกชุม ชีวิตในยามค่ำคืนของคนทำโรงงานอิฐหมู่ที่ 3 ตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองหลังน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมโรงอิฐและที่พักอาศัยจำต้องย้ายขึ้นมานอนเต็นท์บนถนนสายผงเพงบางบานได้นานกว่า 3 วันแล้วต้องประสบปัญหาขาดแคลนน้ำดื่มและห้องสุขาและเวลานอนต้องคอยระวังวันเกิดอุบัติเหตุรถยนต์วิ่งมาไปมาตามท้องถนนจะเข้ามาชนเต็นท์ที่พักพิงบนท้องถนนนางบุญธรรมเต่าเล็กอายุ 50 ปีคนงานโรงอิฐในหมู่ที่ 3 ตำบลผงเพงกล่าวว่าตนเองและครอบครัวมีรายได้จากการทำอิฐหลังน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมโรงอิฐและที่พักตนเองได้ย้ายสิ่งของและสัตว์เลี้ยงมาไว้ที่ริมถนนสายบางบานผงเพงและทางเจ้าหน้าที่ได้นำเต็นท์มาตั้งไว้ให้เป็นที่พักพิงอาศัยอยู่กัน 3 คนพ่อแม่ลูกและประสบปัญหาเรื่องขาดรายได้หลังจากโรงอิฐน้ำท่วมและเวลานอนต้องระแวงการเกิดอุบัติเหตุจากรถยนต์ที่วิ่งบนถนนรวมทั้งยังขาดน้ำดื่มและห้องสุขาที่จำต้องขออาศัยเพื่อนบ้านที่ได้เข้าไปถ่ายทุกข์และขอน้ำดื่มในการทำอาหารและเวลามืดค่ำนั้นต้องพบกับยุงที่ชุกชุมบางครั้งต้องนั่งกินข้าวในมุ้งเลยทีเดียวสำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านจังหวัดอ่างทองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและทางจังหวัดได้ประกาศเตือนว่าจะมีน้ำเพิ่มในปริมาณสูงขึ้น 50-70 เซนล่าสุดที่สถานีโทรมาตร C7A บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองน้ำไหลผ่าน 1,818 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำอยู่ที่ 7.08 เมตรจากระดับตลิ่ง 9.32 เมตรจังหวัดอ่างทองมีผู้ประสบภัยน้ำท่วม 3 อำเภอได้แก่อำเภอวิเศษชัยชาญอำเภอป่าโมกอำเภอเมืองรวม 10 ตำบล 30 หมู่บ้าน 583 ครัวเรือนส่วนพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบเสียหาย 12 ตำบล 3 อำเภอรวมจำนวน 3,644 ไร่มีอำเภอโพธิ์ทองอำเภอแสวงหาและอำเภอป่าโมก มูลนิธิปอเต็กตึงพร้อมมูลนิธิการกุศลร่วมกันเร่งก่อกระสอบทรายนำไปใช้กั้นน้ำตามจุดเสี่ยงและสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงพร้อมด้วยมูลนิธิกุศลวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองได้ร่วมกันกว่า 40 นายณที่ทำการอบต.ผงเพงตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเพื่อช่วยกันก่อกระสอบทรายไว้เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินเพื่อป้องกันน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นด้านนายพินิจศรีโสภาหัวหน้าเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลวิเศษชัยชาญกว่า 40 นายมาช่วยกันก่อกระสอบทรายเพื่อเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินและต้องเร่งนำไปก่อคันกั้นตามจุดเสี่ยงจึงได้มาก่อทรายไว้สำรองส่วนทางด้านเกษตรกรที่เลี้ยงปลากระชังต้องเร่งเปลี่ยนกระชังใหม่เพราะกระแสน้ำแรงกลัวว่ากระชังเก่าจะสู้แรงน้ำไม่ไหวปลาก็จะหลุดออกทำให้ปลาในกระชังหลุดหายไปกับน้ำได้ ครับคุณผู้ชมมาติดตามราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุวพันธ์ประจำวันนี้กันครับหมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละ100 บาทไก่บ้านราคากิโลกรัมละ90 บาทไข่ไก่เบอร์0แผงละ90 บาทเบอร์1แผงละ78 บาทปลานิลราคากิโลกรัมละ45 บาทส่วนราคาขายส่งผักนะครับคะน้าต้นราคากิโลกรัมละ45 บาทแตงกวากิโลกรัมละ20 บาทผักชีกิโลกรัมละ60 บาทมะนาวเบอร์กลาง100ผลต่อ160 บาท บริษัทอ่างทองเคเบิลทีวีเริ่มให้บริการ high speed อินเทอร์เน็ตและเคเบิลทีวีผ่านสายใยแก้วนำแสงของแท้แล้วนะครับกับราคาสุดคุ้มเคเบิล90 ช่อง 90 รายการบวกอินเทอร์เน็ต 20/7 เมกะไบต์เพียงเดือนละ690 บาทสนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0818345701 035625485 คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ในเวลา 9 นาฬิกา 14 นาฬิกาข่าวภาคค่ำในเวลา 19 นาฬิกาเที่ยงคืนและตี 4และติดตามได้อีกช่องทางที่ www.facebook.com/actvnews สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ผมเฉลิมศักดิ์ คุณปกครองและทีมข่าว ACTV News ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ภรรยาครับที่เป็นเบาหวานเนาะเป็น แล้วส่วนสามี รับของมา อากาศจะโล่งหน่อย
มองเห็นไหม อ๋อต้องมาใกล้ๆหน่อย
เออเยี่ยม
<laughs>